น้องวัวนอนแนมสลอนอยู่นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เราพบกับช่องเสียงดิน Channel นะคะเนาะวันนี้ก็ หลังจากที่เขาเอาหญ้าให้น้องวัวน้องควายกินแล้วเนาะค่ะเนาะอิ่มแล้วพอก็พักผ่อนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวก็สิได้ไปลกหญ้าเขาเนาะค่ะเนาะซ่อมเขาแน่เนาะค่ะนี่ค่ะ เพิ่นได้กินหญ้ากินน้ำแล้วเพิ่นก็พักผ่อนเพิ่นละเนาะค่ะเนาะก็ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะคะ เนาะค่ะ นี่ค่ะ เบาตัวโตกับ ค่ะน้องๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ลูกๆน้องๆเพิ่นเนาะค่ะนี่ค่ะพักผ่อนเนาะค่ะเนาะค่ะ หลังจากกินยาอิ่มแล้วเนาะจ้ะนี่ค่ะ นอนเล่นพักผ่อนเนาะค่ะ เบาโตโต โตโตนี่อิ่มแห้งกะอยากนอนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ น้องๆกะอยากเล่นน้ำเนาะค่ะนี่ค่ะ เจ้าขาวนะคะเนาะพากันนอนพักผ่อน ค่ะส่วนหนึ่งก็ หาเล่มหญ้าเนาะค่ะเนาะน้องวัวของเฮาเนาะค่ะ ส่วนน้องเต้แววกะนี่ค่ะกินน้ำแล้วก็มานอน ในสวนนี่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าอยู่ห้วยบกล้านอนเนาะค่ะน้ำไหลขึ้นทุกวันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บรรยากาศน้ำห้วยก็หลายหลายเนาะค่ะนี่ค่ะแนมเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ น้ำเต็มฟังแล้วเนาะจ้ะน้ำห้วยนี่ค่ะ น้ำเริ่มเต็มฟังแล้ว แต่แววเพิ่นกรรมการลงนอนน้ำเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็อาศัยว่าได้กินน้ำค่ะกินยาแล้วกินน้ำแล้วก็มานอน ในสวนเนาะค่ะเนาะค่ะ น้ำไหลเพิ่นก็หยานเนาะค่ะ แต่แววของเฮา นี่ค่ะพูดนอนน้ำเล่นอยู่กับเอื่อยเพิ่นเนาะค่ะเนาะเอื่อยเจ้าเพิ่นเนาะ อีกหน่อยเพิ่นก็สิมาหยอกน้องวัวเนาะค่ะเนาะ หาเพื่อนเล่นเนาะจ้ะ แต่แววของเฮา ค่ะบรรยากาศบ่ายๆนี่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะมืดฝนมาอีกแล้วยังไม่ทันได้ เห็นยังเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะจะได้แล่นเข้าบ้านอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวจะลงไปส่อมเขาจักน้อยนึงเพื่อ เพิ่นสิมาหอดค่ะ ค่ะบรรยากาศเมฆฝน หลายคือเก่าเนาะค่ะเนาะเมื่อคืนกับฝนตกลงมาเนาะค่ะ นี่ค่ะ น้ำก็ไหลขึ้นทุกมือทุกมือเนาะค่ะเนาะค่ะ น้องวัวของเขาบางส่วนก็หาเล่มหญ้าเนาะค่ะ บางส่วนก็ได้นอนพักผ่อนเนาะค่ะ มันบ่จะเป่า นี่จะเป่าของเฮาเนาะค่ะเนาะ จะเป่าลูกพ่อโตโตแม่นบ่ แม่นบ่ ค่ะแต่สีเพิ่นคือแม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะ หน้าตาก็คืออ่าโตโตนี่แหละค่ะ หืม จะเป่าเนาะจะเป่าจะเป่าเพิ่นก็สิแค่แน่เนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ค่อยให้เล่นปานใดบ่คือ อ่าเจ้าดอกบัวเจ้าจอยเจ้าเจ้าต้นกล้าเนาะค่ะเนาะ เจ้ากระต่ายเนาะค่ะเพิ่นสิเป็นน้องงัวที่ อ่า ขุนเนาะค่ะเนาะชอบเล่นกับคนเนาะค่ะ เจ้าดอกบัว แล้วก็ นี่ค่ะกับเจ้าจอยเพิ่นก็นอนอยู่เจ้าดอกบัวเพิ่นก็ยืนเล่นอยู่นะคะเนาะนี่ค่ะ ดอกบัว หาแม่เนาะค่ะจะกินนมเนาะค่ะเนาะ เจ้าเป่ามากย่างมากก็มานอนเนาะค่ะเนาะมันโตกะโตกะคือมานอนในเขา หืม บ่นอน อิ่มแล้วก็นอนพักผ่อน หืม เดี๋ยวสิได้พากลับล่ะ ฝนมืดมากต้องรีบพากลับเนาะต้นกาเนาะ ต้นกาก็เป็นงัวน้อยที่หุ่นเนาะค่ะเนาะ ดอกบัวก็เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดอกบัว หากินเฟืองเนาะค่ะเนาะ อืม ดอกบัว งัวน้อยที่ขุนแห้งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวดอกบัวเป็น น่ะน่ะน่ะสิลินนะสิลินสิลินอืม กินหญ้าไปกินเฟืองไปกินฟางเร็วไปไปไปมา เห็นเมื่อใดเนาะเดี๋ยวดอกบัวไปสิสอบยางมาหาเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งสวนหญ้าเนาะค่ะเนาะ ก็ตัดไป ในสองรอบเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ สวนหญ้าของเฮากำลังแต่ปงใหม่อีกเนาะค่ะ โมว่าจะได้กินท่านนำสิมาบอเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ กำลังปงขึ้นมาใหม่เนาะค่ะ คันน้ำท่วม อ่าเฮาก็เดินทางมาลำบากเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หาหญ้าก็สิลำบากคือกันเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ หญ้าต้นก็พอได้กินอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ แต่น้องควายเพิ่นบ่ค่อยกินหญ้าต้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะกินแต่ใบถึงๆมันเนาะเขาจะไปปั่นเนาะค่ะเนาะให้น้องวัวเฮาเนาะค่ะเนาะ แต่น้องวัวเนี่ยสิสอบเนาะค่ะเนาะสอบหญ้าเนเปียเนาะค่ะเนาะหญ้านี่ค่ะ เอาไว้กินยามน้ำท่วมยามยากเนาะค่ะเนาะหาหญ้ายากเนาะค่ะ ก็อยู่สวนเทิงสวนงัวก็มีอ่า อยู่พอสมควรเนาะค่ะเนาะหญ้าต้นเอาไว้เพิ่นกินยามยากเนาะค่ะเนาะยามน้ำท่วมไปไสบ่ได้เนาะจ้ะ นี่ค่ะ ลุงบัตรก็มาแต่สมเขาเนาะค่ะ แววแววจอมสนเนาะค่ะเนาะพอตั้งแต่ ขึ้นจากบวก ที่เพิ่นนอนแล้วเพิ่นก็ไปหาส้นต้นไม้เฮาเนาะค่ะเนาะแววแวว นี่ค่ะ ก็คือมีเพื่อนเล่นค่ะใช่ไหมเพิ่นสิมาเล่นแน่น้องงัวเนาะค่ะเนาะ แต่แวว เล่นก็เอื่อยแล้วนะคะเนาะมีเพื่อน แต่แววจอมซนของเรา ค่ะ คนที่สอบเรียนได้หัวส้นส้นส้น เมื่อการนอนหวยกันได้นอน บวกก็ยังดีเนาะค่ะเนาะ แววแวว ปกติเพิ่นสิไปมักนอนน้ำห้วยพอเห็นน้ำไหลแล้วก็ย้านบ่กล้านอนเนาะค่ะ น้องวัวนอนแนมสลอนอยู่นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวหูยาวก็ นี่ค่ะ สอบไล่เล็กหน่อยนะจ๊ะเนาะสอบไล่งอน้องวัวหน่อยๆของเขา เขาสินอนพักผ่อนนำหูยาวออกเขาไปกระจึงเลยเนาะค่ะเนาะ ยังไม่ยอมเลิกดีๆนะคะแต่แวว แต่แวว มักแท้ๆกันเล่นแบบนี้เนาะค่ะเนาะแต่แวว ปวดปวดปวด เพิ่นอยากเล่นเนาะค่ะเนาะแต่แวว น่ะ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 พูดพูดพูด น่ะ มักเล่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ น้อยแจ๋วแจ๋วว้าวว้าว เขาก็สิมันใส่เพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะนี่ค่ะ แต่แววขี้ดื้อไง อืม นี่ค่ะ นั่นนั่นนั่น มีแต่ต้มเลย ผุนฝนมืดมาละผุน สิได้เข้าบ้านแล้วนี่บ้านได้ทำหยังเลยนี่ ว่าสิไปสามเขาเล็กแน่เล็กๆหน่อยๆแล้วกันสิลกหญ้ากับบ่ได้เฮ็ดติดละมืดมาแล้วเนาะจ้ะเนาะค่ะ ต้องมาเฮ็ดแต่เช้าเนาะค่ะเนาะแต่สิได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะค่ะเช้าก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นอยู่ก็สิได้มาเนาะค่ะ มาแต่แวว เอ่ยบ่เล่นกันน้ำเอ่ยเนาะค่ะเนาะอยากเล่นได้เขานะอยากหยอกเขา นะ อยากหยอกเขาเนาะค่ะ ส่วนเขาเล่นเขาบ่เล่นเขาก็งุดงิดแน่เขาใหญ่เพิ่นเนาะค่ะเขาใหญ่กว่าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หยอกอยากหยอกเอ่ยเนาะค่ะเนาะ <laughs> แล้วเขาจะเอาอีหลีเด้อประจันเนี่ยเขาสิส้นอีหลีเด้อแต่แวว นั่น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 สิไปไล่หนองงัวเด้อพูดพูด พูด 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 อยากหยอกเนาะค่ะ หาเพื่อนเล่น แจ๋วแจ๋วแจ๋ว พอแล้วพอแล้ว ให้แต้มแววเล่นอยู่ตัวเดียวนั่นน่ะ ค่ะ พ่อพ่อพ่อแล้วพ่อแล้วพ่อแล้วน้องงัวเขาจะพักผ่อน อืมหนูสิถึกแสได้ถึกแสถึกแสหยุดถึกแส แจ๋วพ่อพ่อพ่อแจ๋วพ่อ พ่อให้แต้แววอยู่คนเดียว ให้แต้แววเล่นตัวเดียวเลย น้องงัวเขานอนพักผ่อนอยู่เห็นบ่นั่นเศร้าหยุด แจ๋วแจ๋วพ่อพ่อพ่อแจ๋ว แจ๋วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อืม แต่แววหนึ่งเป็นยังมันนี่คึกคักอีหลีเลยนะ อืม คึกอีหลีเลยมันนี่เนี่ยคุณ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  หืม นั่นนั่นนั่น คุณ เมาแล้วแห้งคืนคุณ คุณ หยุดเลยหยุดเลยนั่นนั่นสิลมแล้วเห็นบ่นั่นนั่นลมแล้วลมแล้วลมแล้วนั่นเห็นบ่มันมืน ฝนตกแล้วค่ะเนาะพักกันแลแล้วกันลมมืนมืนมืนขี้ดินมันมืนเนาะค่ะเนาะค่ะ มามา อ่าแจ๋วแจ๋วแจ๋วหยุดหยุด ค่ะสิไปกวนหนองงัวเขา ค่ะเมื่อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เมื่อยแล้วก็หยุดเองเนาะค่ะ น้องงัวก็ยื่นแนมตาสลอนเลยค่ะว่าจะมื้อนี้แต้วแววเป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ คือคึกก็ก็สุมือเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ยืนแนมตาสลอนเลยมื้อนี้แต้วแววคือคักไว้พิเศษเนาะจ้ะเนาะค่ะนี่ค่ะ น้องม้าคือกันมาดูแต้วแววเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาเบิ่งแต้วแววมื้อนี้เป็นหยังคือคักเป็นพิเศษโอ้ยคือสิมืดแห้งค่ะ มืดแห้งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะค่ะสิเลยกลับบ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะมืดแห้งมาแล้วมาแล้วฝนเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วไปไปเตรียมตัวกลับบ้านแล้วไปเจ้าดอกบัวเจ้ากระต่าย เตรียมตัวกลับบ้านได้แล้ว ฝนมาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะฝนมืดมาแล้ว มืดแห้งเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ต้องกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บขี้วัวขี้ควายเนาะค่ะเนาะทำความสะอาดสวนเนาะค่ะเนาะ มื้อหลังมาเพื่อก็สิได้ กินหญ้ากินหยังดีๆเนาะจ้ะเนาะค่ะเราสิ เก็บก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วเราขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะค่ะเราสิจะรีบกลับแล้วเนาะค่ะเนาะ มืดแม่งเนาะค่ะ ก่อนจบคลิปเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้ะให้ช่องของเราค่ะพุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราให้คลิปใหม่ๆต่อไปเนาะจ้ะเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า